เฮ้ยพี่เมย์พี่เมย์
เฮ้ย
พี่เมย์โอ้ย พี่เมย์ไม่ได้เปิดอันนี้เหรอเฮ้ย
นันโน เฮ้ย
เฮ้ยคันหลิวคันหลิวครับวันนี้จะเป็นตกชิงหลิวเหยื่อสดปลาชะโดแขกรับเชิญคนนั้นมาแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอพี่พี่เมย์มานานมากประมาณสองปีเนาะ
นาน ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวทริปนี้นะฮะจะพาพี่เมย์มาตกชิงหลิวเหยื่อสดเคยลองไหม
ค่ะ ยังถ้าชิงหลิวแบบชะโดนี่นี่ยังเลย
อ๋อโอเค
อืม
เหยื่อวันนี้ก็เป็นนี่นะครับ
อืม
อกไก่ต้องมีคนหมัก อกไก่ต้องมีคนหมักไก่ต้องมีคนหมัก เงียบเลย
เดี๋ยว แล้วหนูจะเล่นมุกอะไรเตรียมก่อนเตรียมก่อนเตรียมก่อน
กะจะบอกว่าขอเป็นคนหมักได้ไหม กะจะบอกว่าขอเป็นคนหมักได้ไหม
ขอเป็นคนหมัก ขอเป็นคนหมักขอเป็นคนหมักคืออะไรอะ
What? What the fuck? ไม่น่าเล่นเลย อกไก่ต้องมีคนหมัก ผวนผวน
อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนใหม่
อ่ะโอ้โห
อ๋อ โถ ทำไมเดี๋ยวจูนอ๋อไม่ได้นอนไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนขับขับรถมายังไม่ได้นอนเอออยู่เอออยู่
อ่า มันสรุปก็ไม่ได้เป็นคนหมักเนาะ อกไก่ต้องมีคนหมักมันสรุปก็ไม่ได้เป็นคนหมักเนาะ
ไม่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 
อกไก่ต้องมีคนหมักไก่ต้องมีคนหมัก
คืออะไรอะ ไม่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 
อ่าโอเค ไหนไปไหนวะ
ไปแล้วนะ โอ้ย
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เอาอยู่ไหมเนี่ยจะอยู่ไหม
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
นันโนโดนอีกแล้วเมย์ไม่โดนสักตัวเลยเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่แล้วทุกคน
พี่เมย์เก็บเก็บเบ็ดพี่เมย์หน่อย
ฮะอันไหนคะอันนี้ใช่ไหม
นั่งคุยเพลินๆเอาอีกแล้ว
เอา อุ้ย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 
โอ้ยใหญ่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 
อะไรเนี่ยมาละลานคันเมเฉยเลยเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่พี่เมย์ใหญ่
โอ้ อะไรเนี่ย
ผ่านแล้วมั้ง เอ้ยไม่พันไม่พันเอาออกเลย
ไม่พันค่ะไม่พันไม่พัน
โอ้โห โอ้โหใหญ่
โอ้โหใหญ่จัด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไซส์ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว
พี่เมย์ตัก
อะไรเนี่ย จะตักยังไง ไม่มีด้ามเนี่ย
โอเคขอบคุณครับผม
โอ้ ย โอ้โห
โอ้โห อย่างนี้ไหม
ห้ามีอีกเหรออุ้ยมันเกินห้าปะเนี่ย
ทานอยู่ไหนอะทาน
ทำหน้าขี่ยาง เกมยังไม่จบโอ้โห
โอเค